หนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้เราขายงานถักของเราได้นะคะทุกคน วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาบอกหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำหรับการขายงานถักโครเชต์ของเรานะคะ เพราะว่าบางคนนะคะถักงานได้สวยมากๆเลย แต่ว่าไม่สามารถที่จะขายงานของตัวเองได้ แล้วก็จะบ่นว่าถักไปแล้วก็ไม่มีคนซื้อไม่รู้จะไปถ่ายให้ใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีปัจจัย หลายอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าเราอะถักงานของเราออกมาสวยแล้ว แต่มันติดตรงที่ว่าเราอะถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ งานของเรา ไม่ดึงดูดคนที่เขาเห็น เขาก็เลยไม่สนใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เคล็ดลับที่หน่อยจะบอกก็คือ จะต้องถ่ายรูปให้สวยๆนะคะ เพราะว่าเราถักสวยแล้ว เราจะต้องถ่ายรูปสวยด้วย พอเราเอามาโชว์ เอามาลงให้คนอื่นดู ลูกค้าดู เขาก็จะเห็นงานของเรา งานของเราเขาก็จะดึงดูดทำให้เตะตา คนเขามากขึ้น ทำให้เขาอยากซื้องานของเรามากขึ้นนะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ จะได้ขายงานถักของเราได้เยอะๆขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักถักของเราทุกคนให้เขารู้เคล็ดลับนี้กันนะคะ